มื้อนี้สิพามากินข้าวซอยค่ะ หน้าตาข้าวซอย ข้าวซอยไก่นะคะ สวัสดีจ้าน้องนงลูกหลาน มื้อนี้แม่บัวสีดเซี่ยวแน่ บ่แต่งหน้าได้มื้อค่ะนะคะมื้อนี้หน้าสด มื้อนี้แม่บัวสิพามากินข้าวซอยค่ะ หาหมูกินข้าวซอย มาเด้อมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่ข้าวซอย ให้เบิ่งแล้วเนาะให้เบิ่งไกลๆแหละ เป็นข้าวซอยไก่ค่ะ เส้นมีเหลือง เส้นนี่ค่ะ เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ข้าวซอยไก่ เพิ่นก็จะมีน้ำพริกเผาให้ค่ะ น้ำพริกเผาให้มานิดนึง กับบังมะนาว มะนาวสินหนึ่งผู้ใดเคยกินบ่นอขอเสียงคนเคยกินหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็จะมีหอมแล้วก็มีผักกาดดองให้มาจังซี่ค่ะ ก็จะบีบมะนาวตัดเลี่ยนลงไป เพราะว่ามันมีกะทินะคะ บีบมะนาวตัดเลี่ยนลงไป ใส่พริกเผาก่อน สวัสดีเด้อจ้าน้องนุ่งลูกหลาน มาเด้อมื้อนี้ช่องอีสานณเมืองน่านชาแนลมาอีกแล้วค่ะ มาชวนกินข้าวซอยค่ะ ข้าวซอยทางภาคเหนือ ที่อีกหลายๆคนกะ หลายคนเคยกินอยากกินมีหลายคนที่ยังบ่เคยกินค่ะแม่บัวมาแรกๆแม่บัวกะ กินบ่เป็น คนนั้นคนนี้พาซิมก็เลยกินเป็นก็เลยต่อช่วงนี้ก็เลยมักเป็นเป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แม่บัวมักไปเลยค่ะ โอ้คือแกยากแท้เนาะอันถุงน้ำพริกเผานี่ก็ได้บ่กล้าสิให้ขาน้อยกินเลยตอนนี้ฮึ ข้าวซอยขายดีค่ะมาเชียงใหม่โอ้มาเชียงใหม่สันเว้าผิดมาน่านนี่ก็จะได้กิน ไส้อั่ว ข้าวซอย น้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวเนาะทางนี้เพิ่นมักน้ำเงี้ยวมันก็จะมีดอกงิ้วใส่ดอกงิ้วเพิ่นเอาใส่เนาะนึบๆปานนะแม่บัวก็มักๆค่ะเพิ่นใส่ให้ได้หลายแฮงดีแต่เพิ่นบ่ค่อยใส่หลายดอกค่ะใส่ ใส่น้ำไอ้ดอกงิ้วเพิ่นก็สิใส่นิดเดียวคันคันคันกินขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะเพิ่นใส่ให้บ่หลาย ใส่ให้นิดเดียวโอ้บ่ใส่ดอกแม่บัวกินเผ็ดบ่ได้อยู่แล้ว หยาดพะโล้พะงาน <laughs> แกหยาดพะโล้พะงาน นี่ค่ะ เจ้านี้เจ้าอร่อยเด้ค่ะถ้าไปถ้าไปที่บายแก่ๆเนี่ยก็บ่ได้กินเลยค่ะเมิด ค่ะพอดีเลยพอดีสำหรับแม่บัวคนอื่นอาจจะได้เติมน้ำปลาแน่ เติมเผ็ดแน่ มาเด้อมากินเด้อเพิ่นก็จะใส่มีกรอบแล้วเนี่ยค่ะนี่เป็นมีกรอบมันบ่กรอบแล้วล่ะ มันถึงน้ำมันเจ้ากรอบแล้ว ก่อนอื่นกินน้ำก่อนเด้อ อันข้าวซอยบ่บ่ถึงว่าข้าวซอยนี่แม่บัวเฮ็ดบ่เป็นเด้ค่ะ เฮ็ดข้าวซอยนำเพิ่นบ่เป็น มาเด้อมากินน้ำแม่บัวเด้อค่ะเด้อ เส้นหมี่เพิ่นเหนียวนุ่ม ร้านเพิ่น ร้านเพิ่นอยู่ติดกันกับกำแพงวัดไผ่เหลืองค่ะ วัดไผ่เหลืองก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่แม่บัวนับถือ เพิ่นทำพิธีโน่นนั่นนี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำดีเพิ่นสวดดีนะคะแม่บัวก็เลยศรัทธาแม่บัวไปถวายสังฆทานอยู่เรื่อยค่ะ นี่แม่บัวสั่งธรรมดาเด้อค่ะนี่ ธรรมดา สี่สิบบาท ก็ได้เยอะพอสมควรบางที่แม่บัวก็กินบ่หมด ข้าวซอยร้านดังๆก็จะมีอยู่หลายร้านนะคะเมืองน่าน ก็จะมีครัวต้นน้ำข้าวซอยครัวต้นน้ำก็สิอยู่ข้างอยู่ข้างดีเบตนี่ค่ะอันนี้ก็ดังคือกัน นักท่องเที่ยวมากก็แวะถามแม่บัวเรื่อยถามว่า ร้านข้าวซอยต้นน้ำอยู่หม้องใดเพิ่นก็ดังของเพิ่นน่ะเพิ่นก็เก่าแก่เนาะ ความเป็น ว่าโบราณฮอดความเป็นโบราณเพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ บ่เปลี่ยนแปลง ก็เดี๋ยวสิมื้อมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งไปชม สิพาไปชิม เจ้านี่ก็นึ่งในตองอูคือกันค่ะ ถ้าแม่บัวไปประมาณ บ่ายแก่ๆก็บ่ได้กินคือกันน่ะ แซ่บได้ค่ะเส้นนุ่มเหนียว ขนาดเจอพิษโควิดเขาก็ยังขายดีอยู่นะคะร้านนี้ ร้านที่แม่บัวซื้อมานี่นะ ข้าวซอยร้านดังๆก็จะมีหลายร้าน ก็มีบ่กี่ร้านหรอกค่ะที่แม่บัวมัก บางร้านก็ดังเพราะบรรยากาศดี บางร้านก็ดังเพราะรสชาติดี ก็แตกต่างกันไป จะถูกจะแพงก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง บ่ขอเอ่ยชื่อเด้อค่ะ แซ่บมากเลยจังสีเลยรสชาติ ชามก็จะเล็กกว่านี้ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเล้ง ก๋วยเตี๋ยวเล้งก็จะเป็นเล้งชิ้นบักใหญ่ว่างอยู่ แม่บัวก็กินไปแม่บัวบ่เคยไปกินเนาะลูกพาไปกิน แซ่บมากเลยค่ะแซ่บแซ่บอีหลี รสชาติ รสชาติบ่ต้องปรุงหยังเลยนะคะ พอแต่เขาบอกราคาออกมา สามชามสองร้อยสิบบาทพะนะ อืม สามชามสองร้อยสิบบาท มันก็ตกราคาชามละเจ็ดสิบบาทเนาะ โอ้ยตายประเทศน่านข่อยราคาเดียวกันกับกรุงเทพ ค่ะมีหลายร้านค่ะราคาเดียวกันกับกรุงเทพ ก็ บางที่ก็ต้องสอบถามนิดนึงค่ะ คือเขาเขาเขาขายให้ในราคานักท่องเที่ยวสินะ เศรษฐกิจแบบนี้ก็บางทีแม่บัวก็เข้าใจอยู่นะ แต่ถ้ามัน อีหยังที่มันเกินไปเฮาก็บ่บ่ซื้อบ่จำเป็นน่ะนะ แม่บัวก็ว่า ถ้ารุ่นบ่ต้องพาแม่มาดอกเด้ออร่อยก็จริงแต่ว่ามันมันเกินเหตุนะ อันนี้บ่ได้ระบุบ่ได้ระบุเพิ่นบ่ฮู้ดอกค่ะ บางที่ร้านหรูๆเข้าไปแม่บัวเข้าไปรสชาติก็โอเค อันนี้ก็ดีเขาก็ขายอยู่ห้าสิบบาทหกสิบบาท ก็ได้เยอะอีกต่างหากนะคะ ห้าสิบบาทสี่สิบห้าสิบบาทมันก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ซ้ำยักเลยล่ะ รสชาติก็โอเครสชาติก็อร่อยคือกัน คนเรามันก็ต้องเลือกที่ว่า เอาความพอดีเนาะอันไหนที่มันเกินไปเราก็บ่ต้องเลือก เข้าใจอยู่ว่าวัตถุดิบแพงอีหยังก็แพงทุกสิ่งอย่างก็แพง แต่เฮามันมันมันนอกเนาะ แต่ว่าน่านก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งเล็กๆที่เพิ่งสิมาการท่องเที่ยวเพิ่งสิบูมมานะ โอ้ขายซะจนแบบ นี่เกี่ยวอยู่จังหวัดน่านหรือหรือว่าเฮาอยู่กรุงเทพกันแน่บางทีนะคิดว่านะนะ มันก็แล้วแต่ล่ะเนาะ แต่บางทีก็ ซื้อซื้อของแล้วก็เสียความรู้สึกตามหลังก็มีคือกัน เพราะว่ามันแพงเกินไปก็มี แนวเป็นตาแพงว่าแพงแนวบ่เป็นตาแพงพันแพงเด้จังสิบอกจังว่าแม่บัวเอิ้นประเทศน่าน ไอ้ที่ว่านี่บ่แม่นบ่มัก มักในความเป็นอยู่มักในความเป็นพื้นเมือง แต่ว่าบางทีก็ เพิ่นก็มีอิหยังที่เราคาดบ่ถึงหั้นนะ เข็มขัดสั้น เจ้านี่แซ่บค่ะ แซ่บราคาบ่แพง สี่สิบบาท พออยู่ได้พออิ่ม ลูกเคยตั้งแต่ลูกสาวพากินไปกินก๋วยเตี๋ยวริมน่านอยู่ทางของผา หาชามละห้าสิบบาทชามจังสิ แม่บัวเอาธรรมดาสี่สิบบาท ชามซ้ำนี่ล่ะ โอ้ย ส่วนใหญ่กินมาหมดแต่ก็แซ่บได้ค่ะ ลูกค้าเขาเยอะมากเลย บรรยากาศก็ดีนั่งอยู่ริมแม่น้ำน่านเลยล่ะ แล้วก็ตกแต่งประดับประดาบ่ได้หรูหรามากมายหรอกแต่ว่าร้านเขาใหญ่ตกใหญ่เด้ แล้วคนเฮา มันก็แล้วแต่นานาจิตตังเนาะ คือแม่บัวขายปลาถุงนี่แหละค่ะ บางคนขายพื้นละสามร้อยกว่าบาท ถามว่าคุณภาพเลิศกว่ากันบ่ก็บ่เลิศก็ละคุณภาพเดียวกัน แบบเดียวกันสไตล์เดียวกันเท่าสามร้อยห้าสิบ อ่า แม่บัว แม่บัวขายสองร้อยห้าสิบ ถามว่าแม่บัวอยู่ได้บ่ก็อยู่ได้ คือคนเฮาบ่เอาอีหยังที่มันจนหน้าเลือดจนเกินไปนะ คิดเห็นเขาคิดเห็นเราว่าเงินมันหายากก็บ่แม่นบ่อยากรวยเด้อยากรวยอยู่แต่ว่าอยากรวยแบบว่า เฮาคิดเฮาคิดถึงใจเขาใจเรานำหั้นนะบ่อยากรวยซะจนแบบบ่คิดเห็นไผเลยจังซี้นะ อันมื้อนี้มาคุยกันเนาะ มาชวนกินข้าวข้าวซอยแล้วก็มาคุยกัน เรื่องเศรษฐกิจ <laughs> ราคาบางคนน่ะเขาบวกเท่าโตเด้ เขาบวกน่ะเขาบวกเท่าโตเท่าสองเท่าโตก็มี ผ้าแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ แม่บัวก็เคยถือต่อว่าอยู่ ถือโทรมาด่าก็มี ว่าขาย มันสิได้กำไรอีหยัง มันเหมือนเฮามาตัดหน้าเขาแม่บัวก็คิดว่าแม่บัวบ่ได้ไปเปิดหน้าร้านบ่ได้ไปขายตัดไผแม่บัวขายในออนไลน์ เน้นออนไลน์ส่วนลูกค้าในในท้องถิ่นที่มาซื้อแม่บัวก็มันก็อีกเรื่องนึงแม่นบ่ ก็สิมารับซื้อไปขายส่งไปขายต่อแม่บัวก็ขาย คือคนเฮาแบบว่า บ่ได้ไปขัดแข้งขัดขาไผนั่นถ้าถ้าถ้าขายอยู่ใน เปิดหน้าร้านอยู่ในแผงในแถบเดียวกันแม่บัวก็สิบ่เฮ็ดจั่งซี้นะมันมันคือเฮาก็ให้เกียรติกันนะให้ให้ อิหยังล่ะ สามัคคีกันเนาะเฮาเป็นแม่ค้าเนาะ บัดทีนี้ในขณะเดียวกันมันก็มีบางคนที่แบบว่า ขายในตลาดเขาก็ตะขัดแข้งขัดขากันอยู่มันก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าแม่บัว บ่ไปขายไสแม่บัวขายอยู่บ้าน บัดนี้สินค้าแม่บัวก็บ่มีบ่มียัดใส่นำไก่เปื่อยเปื่อยถูกใจแม่บัวผักกาดดองตัดเลี่ยนบักนาวตัดเลี่ยนพอดีพอดีเลยแซ่บค่ะข้าวซอย เขาจำผ้าถุงข้างหลังแม่บัวนี่ผ้าสิ้นม่านตะกี้เขาขายสามร้อยสี่ร้อยพุ่นนะสามร้อยสี่ร้อยมาเจอแม่บัวขายสองร้อยห้าสิบพากันแห่มาซื้อผ้าทอเครื่องสามร้อยสี่ร้อยแล้วผ้าทอมือห้าหกร้อยไผสิเอาไหนเอาเขาต้องเอาผ้าทอมือแม่นบ่เราต้องคิดถึงความเป็นจริงว่าแม่บัวแม่บัวคิดบ่บ่บ่ได้โอ้ถึงคนอื่นนะบ่ได้พาดพิงถึงไผเด้อนั่นแม่บัวคิดขนาดเดียวกันนะอ้าวผ้าทอมือเขาคิดราคานี้ผ้าทอเครื่องเขาก็ต้องคิดอีกราคานึงเพราะว่าเขาต้องไปอัดผ้าเก่าอีกทีนึงสินะลูกค้าแม่บัวก็เลยเคยเลยมาแบบปากต่อปากผ้าทอมือแม่บัวก็ขายค่ะแม่บัวก็ขายต่อคือเอาแบบว่าคนซื้อไปก็ประทับใจผู้เฮาขายก็ประทับใจบ่ได้ว่าเอาเปรียบเขาเกินไปนะคะแค่นี้แหละค่ะอุดมการณ์ในการขายก็บ่มีอิหยังมากมายมาคุยมาโจมให้ฟังหน่อยเด้มื้อนี้บ่มีหยังหลายมาหาหมู่กินข้าวซอยมาชวนกินข้าวซอยนะผู้บ่เคยกินก็มีเนาะแซ่บๆเด้ผู้ใดอยากกินมานั่นเด้อเดี๋ยวแม่บัวสิพาไปกินร้านร้านที่ข้าวซอยที่แซ่บๆแล้วก็ร้านใดที่มันที่แบบว่าเป็นร้านดังของเมืองน่านก็มีหลายร้านอยู่ค่ะแต่อร่อยนำแล้วก็เป็นกันเองนำนิสัยดีนำเว้าม่วนเว้าหวาน <laughs> บางร้านบางร้านคือคู่ให้ก็คู่ขายก็มีคือกันนะว่า <laughs> มีคนบอกอย่าบ่ได้ยินดอกเนาะ <laughs> ก็สั่นแค่นี้กันนะค่ะเนาะไอ้ฝากแม่บัวกับมาหาหมูโซเลไปซะละมื้อนี้ฝากช่องแม่บัวนำในเด้อค่ะเด้อช่องอีสานณเมืองน่านชาแนลอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผู้ใดเลื่อนผ่านบาปเด้อค่ะเด้อกดเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปเจอสีช่องอีสานณเมืองน่านชาแนลตัวหนังสือสีแดงๆอะนะแตะเข้าไปโหลดค่ะกับคำว่ากดไลค์เห็นรูปมือแตะไปเลยค่ะ บางคนว่าโอ้ยเข้าไปเฮ็ดบ่เป็นเหมือน แม่บัวสิบอกจังไดดีก็เลยว่า เลื่อนไปก็เขาในเขาในเขาไปใน YouTube อ่ะสิอธิบายได้บัดทางนี้อธิบายออกสื่อกันเด้อค่ะเด้อ เข้าไปใน คำว่า YouTube เนาะพิมพ์คำว่า YouTube เนาะเข้าไปใน YouTube มันสิมีสามเหลี่ยมสีแดงอะเนาะ อ่าก็สิเป็นคำว่าเป็น YouTube เฮาก็แตะคำตัวสีแดงเข้าไป แตะเข้าไปเฮาก็พิมพ์ขึ้นมา อีสานณเมืองน่านชาแนล ชื่อเอิ้นชื่อชื่อช่องแม่บัวเนาะชื่อช่องกับช่องอีสานณเมืองน่านชาแนลมันก็จะขึ้นมาเป็นรูปเป็นรูปอันคลิปของแม่บัว ก็แตะเข้าไปในคลิปแต่ละคลิปเนาะอยากเบิ่งคลิปใดก็แตะเข้าไป มันก็สิมีนิ้วมือขึ้นอ่าขึ้นอันนี้คือกดถูกใจกดไลค์อันอันลงนี่คือบ่ถูกใจเนาะกะบ่กะบ่กะบ่มีผู้กดอันนั้นบ่ถูกใจได้ล่ะว่าก็มีแต่ผู้ถือกดถูกใจเออกดถูกใจก็ดีก็ขอบคุณล่ะค่ะแต่ว่าเข้ามามีสิมี ข้างล่างอีกมานิดนึงก็สิมีตัวหนังสือสีแดงๆติดตามพะนะ เขียนไว้มาท่านพอถ้าเฮาแตะค่ะตัวหนังสือสีแดงๆเข้ามาติดตามปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าสีฟ้าสีน้ำเงินทันทีเลยนะคะก็แสดงว่าคุณก็เป็นสมาชิกของแม่บัวแล้วเป็นแฟนเพจของแม่บัวแล้วจังซั่นน่ะนะคะก็บ่มีอิหยังหลายดอกก็ขออันก็ฝากช่องฝากช่องแม่บัวก็แล้วกันค่ะมาฟังมาเล่าเรื่องมามีอิหยังมาเล่าเรื่องมา มีนั่นมีนี่มาเล่าสู่กันฟังบางทีก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยการทำกับข้าวให้ สู่สู่กันกินนะจังซี่นะคะมื้อนี้มาชวนกินข้าวซอย อิ่มแล้วเด้หมดแล้วเด้ <laughs> ค่ะแค่นี้เนาะค่ะเนาะฝากช่องแม่บัวด้วยค่ะอีสานณเมืองน่านชาแนลสวัสดีจ้าบ๊ายบาย